กันเด้อ ซอยกันเด้อ ซอยกันเด้อ
อ่า
ซอยมึงออกเสียงออกเสียงผิดมันความหมายเพี้ยน
ซอย
ซอยมึงออกเสียงออกเสียงผิดมันความหมายเพี้ยน
ซอย
อ่าขอใหม่ขอใหม่
ซอย
ซอยซอย
ซอย
ซอยซอยแปลว่าอะไรซอยซอยแปลว่าอะไร
ช่วยถ้าซอยซอยกันเดินไม่ได้ซอย
ต้องซอยต้องซอยนะไม่โทรนะไม่โทรนะ
เอออย่า
ซอยซอยแปลว่าอะไร
อย่า
ซอยซอยแปลว่าอะไร
ฮะ
ซอยกันเด้อแปลว่า
ฮะ
ซอยกันเด้อแปลว่าซอยกันเด้อแปลว่าซอยกันเด้อแปลว่าอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ดีกว่า
ไม่ได้
ป้าพูดได้ไหม
ไม่ได้
ไลฟ์สดอยู่
ซอยกันไม่ได้ ซอยกันไม่ได้ซอย
ไม่ได้ ไม่เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะเบอร์หนึ่งนะ
พูด
ซอย
พูดได้ไหม
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ไม่มันต้องอย่างนี้
ช่วยช่วยกันนะครับเบอร์หนึ่งนะ
เอาเอาเอาอย่างนี้ก็ได้ ครับไก่ชิดหัวคะแนนผู้อยู่รอหัวรอแก่นี่เด้อนะครับผู้อยู่ในโกรธในถาด มื้อนี้วันศีลแสดงว่าออกทำงานได้นะครับวันนี้วันพระออกทำงานได้วันศีลออกทำงานเขาจิตเขาฝันลูกหลานลูกเต้าให้เขาเสด็จตื่นขึ้นมามีแต่เบอร์หนึ่งอยู่ในหัวจิตหัวใจมืออื่นกาไปกระจับมือกดลงกาขีดใส่เบอร์หนึ่งรถเด้อนะครับกาเบอร์ขีดใส่รถเบอร์หนึ่งไปน้ำกันนะครับนี่
ให้พามือเลยเหรอ
เออกาเลยโอ้ฝากไปยังฝากไปยังเงี้ยดังนี้น้ำเด้อนะครับฝากไปยังเงี้ยนี้น้ำเด้อ นะครับไปกลับรถ ไปกลับรถหน้าวัด
ไปหาเสียงต้นยางว่ะ
เมื่อวานก็ป่าอ้อย
เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ถ้าตกไปไปแล้ว
มีมีเด็ด
ไม่ไม่มีคน
ไม่มีคน
แล้วระวังหัว
ไปทุ่ง
เอาเอา เอาเอา
อะไรนะ
หัวแปลว่าหัว
ระวังไอติมอะไรหัวโคงเคงบอกไอติมดิ
ไอติมหัวควายไหม ฮะไอติมหัวควายไหม ฮะหัวควายแปลว่าโยกคอน
หัวโคงเคง
หัวโยกหัวคอน
ต้องใจอย่างระมัดระวัง
ก็คือขับรถหัวควายแปลว่าขับรถแล้วมันตกหลุมแล้วมันหัวโคงเคงโยกคอน
โยกไปจริง
โอ้ทำไมผมไม่น่าเชื่อถือ
เห็นไหมไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียว
คุยไปคุยมา
เออ ฟันโยกฟันโยกแขวคุ้ย
หัวคุย
อ้าวน้องว่าซอดิคืออย่างผู้ใหญ่ไปศึกษามาก่อน
น้องว่าซ้อนี่จริงๆมัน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 เริ่มต้นคำว่าน้องว่าว่าเศร้างัวเศร้าน้องน้องงัวเศร้า
อู้กล่องกล่อง
น้องงัวเศร้าคือข้าเจ้าจีเดินทางไปค้าขายงัวตอนงัวตอนกล้วยมันจีไก่มาทางกันกองนี่ทางที่ออกไปทางน้องน้องอ่าทางออกไปทางช่องเขาขาดไหม อ่าน้องบัวลำพูนี่ข้าเจ้าสิมาพักอยู่หนองน้องนี่เขาเอ่ยว่าน้องวัวเศร้าหรือว่าทางแกก็เอ่ยว่าน้องวัวซองัวเป็นเพชรหนาซอลอแสลงเสียนะข้าเจ้า งัวงัวซองัวซองเห็นไหมน้องงัวซองน้องงัวเศร้า มาซอกันมาจุ่มกันนะครับ
ก็เปก่อน
บอกบอกสุคนทั้งบ้านฟังสุว่าเข้าใจกับช่างสู
คนคนทางบ้านก็บอกให้แปลครับ
ไม่หนองมันคือหนองบัวเซาเซาคือหยุดคือพักเหนื่อย
อืม
อ่าคือหยุดหยุดพักเหนื่อย หรือว่าหนองบัวซอซอแปลว่าวัวมันส่อง อะไรเงี้ยส่องวัวอะไรเงี้ยส่องแบบเวลามันพักมันใครผ่านไปผ่านมาก็ทำหน้าชะเง้อเออหนองวัวชะเง้ออะไรอย่างเงี้ยเออเออมันก็เป็นหนองวัวซอหนองหนองวัวเซาเซาแปลว่าหยุดพักอะไรอย่างเงี้ย
ไหนทำท่าวัวส่องดิ
คือ
อ่า
แตกน้ำลายแตกครับ อืมผมเปลี่ยนมือก่อน
นี่มะม่วงเบาใช่ไหม
มะม่วงเบาอ่ะ
ที่นี่มีมะม่วงเบาด้วยเหรอ
ไม่ใช่มะม่วงเบาน้ำดอกไม้
เอาเหรอ อืมน้ำบอกดอกไม้
น้ำดอกไม้น้อย
น้ำดอกไม้อ่อน
อ้าว
ที่นักข่าวไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ช่องไหนนะ
Voice ที วี
อยู่ไว้ทีวีอยู่ไว้ทีวีว้า อยู่ไว้ทีวี
ไม่เอาไม่
นักข่าวดีผักประชาธิปไตยไว้ทีวีว้าอยู่ไว้ทีวี
อื
เออโอ้ ลิซ่าแหกไว้ทีวี
ม
ใช่
โอ้ลิ
อืมโอ้
ทำไมออกมานะจ๊ะ
ซ่าแหกไว้ทีวี
หนูเป็นคนเสื้อแดงแล้วก็อยากอยากเป็นนักข่าวก็ต้องมีช่องเดียวตอนนั้น
หนูเป็นคนเสื้อแดง อ่า
อื ม
แล้วทำไมออกมาล่ะลิซ่า
ทำไมทำไมไปอยู่พรรคอนาคตใหม่
เออ
ก้าวไกล
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกออกออกมาก่อนช่วงเรื่องราวต่างๆ
เออ
ก็เห็นก่อน
อันพ่อเขาต้มไส้บุญยัง
นะ ไอติมเอาไอติม
ไอติม พ่อเขาต้มไส้บุญยังแม่
ดีนะ
โอ้เฮ็ดบุญร้อยวันเนาะ
พรุ่งนี้ไปเลือกพรุ่งนี้เลือกนี้เนาะเลือกตรงนี้เนาะ
นะครับ
ใกล้ๆบ้านนี่เด้อ
เลือกตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้อันนี้
เรียกนี่แม่แม่ แม่เบิ้งนับคะแนนให้น้ำหน่อยเด้อ เบิ้งอยู่แล้วเด้อขัดเขาขานมาถือขานมาดีกัน ครับสวัสดีครับมรดกโลกด้วยกันไปสิมีหน่อยป่านนี้นะครับ สาธุ สวัสดีสำหรับ
ไอ้คุยอ่า มาดูนะครับมามาดู อันนี้คือสวนสัตว์เขาเขียวครับไลฟ์สดจากสวนสัตว์เขาเขียว
หมูเด้งหมูเด้ง
เมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
ไอ้คุยอ่า มาดู